ต้นยางกิ่งหักหล่นเต็มสวนเลยเป็นเพราะอะไรครับคุณพี่บุญมียอดชายถามเข้ามาทางช่องทาง เฟซบุ๊ก นะครับ คำตอบครับ ต้นยางขาดอาหารและน้ำครับ ถ้าเขาขาดสองอย่างนี้นะครับเขาจะทิ้งกิ่งนะครับ โดยเฉพาะอาหารนะครับน้ำเนี่ยคงจะมีอยู่ตลอดทั้งปีนะครับเพราะว่ามันมีน้ำใต้ผิวดินอยู่นะครับถ้ามันแล้งจริงๆนะครับต้นยางตายนะครับถ้าไม่มีน้ำจริงๆนะครับต้นยางหรือต้นพืชนะครับตายนะครับแต่ถ้ามันมีน้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับยางพาราก็จะอยู่ได้เจริญเติบโตนะครับพืชทุกอย่างเหมือนกันครับถ้ามีน้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าพร่องสารอาหารครับธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับเช่นนะครับเราใส่เฉพาะธาตุหลักนะครับต้นยางต้องใช้ทั้งธาตุหลักทั้งธาตุรองทั้งธาตุเสริมนะครับเราใส่เฉพาะธาตุหลักทุกปีทุกปีทุกปีนะครับธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ก็จะหมดไปพอเวลาเขาจะใช้คราวนี้ถ้ามีแต่ธาตุหลักอย่างเดียวนะครับเขาก็จะเป็นยางพร่องสารอาหารพร่องสารอาหารรองพร่องสารอาหารเสริมเขาก็จะมีอาการทิ้งกิ่งนะครับทิ้งกิ่งคือไม่เจริญเติบโตต่อไปนะครับเราสังเกตดูได้เลยครับว่าถ้ายางของเราทิ้งกิ่งนะครับกิ่งหักร่วงลงมาเยอะนะครับถ้าสวนของใครนะครับ มีกิ่งแห้งเยอะนะครับแสดงว่ายางพร่องสารอาหารครับถ้า ต้นยางอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุธัญญาหารนะครับกิ่งจะไม่ค่อยทิ้งนะครับเพราะเขามีอาหารไปเลี้ยงกิ่งเลี้ยงใบเลี้ยงดอกนะครับเพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆจำได้พิมพ์คำว่าจำได้ครับถ้าจำไม่ได้ก็ ฟังใหม่อีกรอบครับ